SUPERCHART อันดับที่ 6 โมรา2025 ศร สินชัย
เห็นอ้ายเป็นหมาเห็นอ้ายเป็นควาย
โมรา 2025 ซิงเกิลล่าสุดจากหนุ่มศรสินชัย
อ้ายเป็น
และเป็นซิงเกิลแรกที่ปล่อยหลังกลับไปอยู่บ้านหลังเก่าแกรมมี่โกลด์
นอนอยู่ข้าง เจ้าคือจังใจร้ายแท่พันระยา
ที่ยิ่งฟังยิ่งละมุนหูละมุนใจ แฟนๆหาชมทุกๆช่องทาง อย่างที่คลื่นวิทยุต่างๆ ก็ถูกขอฟังกันแบบสนั่น จนตอนนี้ทยอยติดชาร์ตอันดับต้นๆแล้ว อย่างที่คลื่นเพลงลูกทุ่งสุดฮอต FM 90 ลูกทุ่งรักไทย ซิงเกิลนี้ก็เข้าไปยืนอยู่ในชาร์ตหลายสัปดาห์ต่อเนื่อง ล่าสุดอยู่ในอันดับที่ 6 ค่ะ
สวัสดีครับผมศร สินชัยครับ อย่าบอกว่าดีใจแห้งนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ ของานเพลง โมรา2025มาที่90ลูกทุ่งรักไทยจนขึ้นชาร์ต ดีใจแห้งนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ยังหักยังแพงนะครับจนขอไปโทษขอเขามาจนขึ้นชาร์ต90ลูกทุ่งรักไทยนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ศรก็ยังถ่ายอยู่เด้อ อันดับหนึ่ง 90 ลูกทุ่งรักไทยกับงานเพลงโมรา2025จังในพี่น้องก็โทรเข้ามาหลายๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนำให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งนะครับอย่าลืมนะครับโมรา2025โทรเข้ามาครับอันดับหนึ่งยังรออยู่เด้อครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย